มาเราลอง V1505 กันนะครับตัวนี้ก็สภาพเดิมๆไม่แกะไม่เปิดนะครับลูกค้าสบายใจได้เลยผ่านน้ำไปทุกตัว เอาฟังเสียงไปเลยสภาพอย่างนี้ จิบจิบ โอ้โห ถูกใจกันไปครับดูน้ำมันขึ้นก่อนเดี๋ยวจะเร่งให้ฟัง ได้น้ำมันก็ขึ้นไวอยู่นะ เนี่ยน้ำมันขึ้นไวนะ ดูเลย เดี๋ยววัดให้ โอ้ แล้ว ไม่ไอไม่หลวม โอเค ไปไม่หลวมไม่ไอ กลับเลยนะครับ โอ้โหเด้งดีเด้งดีเดี๋ยวครับเดี๋ยว